สนับสนุนโดย โครงการออมสิน สร้างงานสร้างอาชีพ
สวัสดีครับ พบกับผมเคนนครินทร์ วณิกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์
สวัสดีครับเคน
มาพบกับคุณผู้ชมทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการเงินทองของจริง รายการที่จะมาพูดถึงวิธีการในการแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองที่ใช้ได้จริงนะครับโค้ชครับ
ครับผม
วันนี้เวลาเราเปิดโทรทัศน์ หรือว่าหน้าจอโทรศัพท์มือถือของพวกเรา
ครับ
ก็จะเห็นโฆษณาอันหนึ่งค่อนข้างเยอะ ก็คือเรื่องของประกันโรคร้ายแรง
อ่า ครับผม
มันคืออะไรครับประกันโรคร้ายแรงนะฮะ
ครับ ตัวประกันโรคร้ายแรงเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าอยู่ในร่มเดียวกันกับกลุ่มประกันสุขภาพนะครับแต่มันแยกออกมาเพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะเมื่ออายุสูงขึ้นมากขึ้นก็มีกลุ่มโรคร้ายแรงที่จะเรียกว่ารอเราอยู่ก็ได้นะอ่าอย่างเช่นโรคหัวใจนะหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งนะครับเบาหวานหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับตับไตอะไรของพวกเราเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
ซึ่งมันเป็นกลุ่มที่ต้องบอกตามตรงว่าใช้ค่ารักษาพยาบาลค่อนข้างสูง เเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าสุดท้ายเราเก็บออมเงินทั้งหมดเพื่อจะไปรักษาตัว
เคยได้ยินครับ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความคุ้มครองรูปแบบหนึ่งที่ว่าเอางี้คุณก็ลองใช้ตัวประกันโรคร้ายแรงดูสิประกันโรคร้ายแรงก็คือจะเป็นประกันที่จะมีการจ่ายเงินก้อนนะครับให้ความคุ้มครองในกรณีที่ผู้เอาประกันเนี่ยตรวจพบว่าตัวเองเนี่ยมีโรคร้ายแรงตามกลุ่มที่แจ้งอยู่ในตัวกรมธรรม์การซื้อกรมธรรม์ในแต่ละในแต่ละแบบแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปรวมไปถึงสุขภาพของเจ้าตัวเองด้วยคนบางคนมีโรคนี้อยู่นะครับแล้วมาขอซื้อประกันโรคร้ายแรงก็อาจจะถูกตัดรายการบางความคุ้มครองออกไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครสุขภาพอะไรต่างๆดีก็อาจจะได้ความคุ้มครองครบทั้งหมด
ข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรครับ
ข้อดีแน่นอนเลยก็คือเรื่องของการให้ความคุ้มครองเราแต่ก่อนเราบอกว่าโรคร้ายแรงที่เรา list รายชื่อเมื่อกี้ก็มักจะเกิดกับคนกลุ่มอายุห้าสิบขึ้นไปแต่ปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้เราเห็นสามสิบห้าอัพเราก็เริ่มเห็นว่ามีโรคใหญ่ๆเข้ามาในชีวิตได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ไอการที่โรคแบบนี้เข้ามาเนี่ยแล้วมีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยการมีประกันโรคร้ายแรงก็จะเป็นเหมือนกับตัวช่วยนะครับทำให้เรียกว่าจัดการค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดูแลรักษาได้ข้อเสียแน่นอนนะครับอ่ะมันก็คงจะเป็นเรื่องของเบี้ยหรือที่ต้องเตรียมทุนไว้ส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องมาจ่ายเบี้ยนะครับบางคนก็อาจจะคิดมากด้วยว่าแหมจ่ายแล้วก็ไม่ได้เป็น <laughs> แต่จริงๆต้องบอกก่อนนะว่าประกันเนี่ยมันเป็นของที่มีความสำคัญมากที่เราซื้อไม่ได้ตอนจะใช้
ครับ อืม อืม
แบบนี้เราต้องซื้อไว้ก่อนนะครับโดยหลักการจัดการแล้วก็เนี่ยคนที่อายุน้อยๆนะครับถ้ามาซื้อประกันแบบนี้นะครับคือประกันกลุ่มโรคร้ายแรงเนี่ยเบี้ยก็จะถูกความเสี่ยงต่อโรคถือว่าน้อยแต่ถ้าเราไปซื้อตอนใกล้ๆหกสิบก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งหรืออาจจะซื้อไม่ได้แล้วก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีโรคบางอย่างซึ่งมันมีโอกาสเกี่ยวพันไปถึงโรคอื่นๆแล้วก็อาจจะหมดหมดโอกาสได้รับความคุ้มครองก็เป็นไปได้
ฮะ ครับ อืม ครับ ส่วนใหญ่ราคาของประกันประเภทนี้มันเป็นยังไงครับ เมื่อเทียบกับประกันสุขภาพทั่วๆไป
มีหลากหลายต้องใช้คำนี้ดีกว่าว่ามีหลากหลายเพราะฉะนั้นเวลาเราเราเลือกเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยรวมไปถึงวงเงินด้วยครับเคน
อืม
บางอันก็บอกอาจจะเป็นวงเงินสัก ห้าแสนนะครับเกิดเป็นโรคใหญ่ก็คุ้มครอง
ครับ
ห้าแสน บางอันก็มีไปถึงแบบห้าล้านยี่สิบล้านก็มีบางคนอาจจะบอกว่า ดูแล้วเนี่ยนะบรรพบุรุษก็ไม่มีโรคอะไรเลยเราก็นะชีวิตชีวิตการเป็นอยู่ของเราก็ไม่ได้ค่อยเจ็บป่วยอะไรก็อาจจะดูว่าตัวเองมีความเสี่ยงน้อย
ฮะ
บางคนบอกว่าแม่ทางฝั่งพ่อฝั่งแม่มาครบเลยนะครับก็อาจจะโยนอะไรมาให้เราบ้างก็อาจจะมีความกังวลที่แตกต่างกันไปอีกเรื่องนึงที่มันสำคัญมากก็คือว่าจริงๆแล้ว
ฮะ
คนไทยทุกคนเองเนี่ยมีสิทธิ์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลข้าราชการก็มีสิทธิ์รักษาพยาบาลของข้าราชการนะครับใครเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมก็จะมีสิทธิ์ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมด้วยรักษาพยาบาลตรงนี้ก็มีนะครับและอันที่สามก็คือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เราอาจจะคุ้นในชื่อบัตรทองบัตรสามสิบบาทนี่คือ
อืม ครับ ครับ
คนทั่วไปเป็นฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ขายมีเลขประจำตัวประชาชนก็สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันถ้าเรามีความรู้สึกว่าเออถ้ามันเพียงพอเราก็อาจจะไม่ซื้อก็ได้แต่ถ้าเราบอกว่า
ครับ
อยากจะเผื่อเพิ่มมี option ในชีวิตที่มากขึ้นประกันโรคร้ายแรงก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี
โอเครู้สึกว่าน่าสนใจแล้ววิธีการประเมินวิธีการพิจารณา
ครับ
สัดส่วนเบี้ยประกันอะไรต่างๆแบบนี้โค้ชแนะนำยังไงดีครับ
หนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลที่เราจะใช้รักษาตัวแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายของแต่ละโรงพยาบาลก็ไม่เหมือนกันนะครับเราจะได้เอามาประเมินนะครับเพราะว่าโรคร้ายแรงเนี่ยถ้าตัวเลขที่เขาเรียกว่าน่าจะพอครอบคลุมได้นะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งล้านนะครับเผลอๆอาจจะมากกว่านั้นด้วยถ้าเกิดว่าเป็นโรงพยาบาลที่แบบว่าแหมทันสมัยอะไรต่างๆ
ครับ อืม เหมือนโรงแรมเลย
โอ้โหอันนั้นก็อีกราคาหนึ่ง
ครับ
ล้านหนึ่งอาจจะไม่อยู่ก็อาจจะต้องเป็นวงเงินแบบสองล้านสามล้านนะครับสองก็คือเงื่อนไข นะครับเงื่อนไขในการให้ความคุ้มครองเพราะว่าบางทีเนี่ยมีบางที่เหมือนกันซื้อปุ๊บเคนจะยังไม่ได้รับความคุ้มครองทันที
ครับ
เพราะเขากลัวว่าอ้าวเธอไปรู้ตัวว่าเธอมีโรคนี้แล้วเธอก็มาทำประกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเขาเรียกว่าระยะเวลารอสามก็คือรูปแบบการจ่าย
ครับ
มีแบบนี้ด้วยว่ายกตัวอย่างเช่นเป็นมะเร็งในขั้นต้นอาจจะให้ก่อนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเป็นระยะลุกลามก็ให้อีกเก้าสิบ หรือบางที่ก็คือให้หนึ่งร้อยไปเลย
สรุปทิ้งท้ายครับประกันโรคร้ายแรง
ครับ ครับก็ในส่วนของประกันของโรคร้ายแรงนะครับก็เป็นความคุ้มครองอันนึงนะครับที่ถือว่าครอบคลุมความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าพวกเรานะครับใช้ชีวิตไปจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสประสบกับโรคร้ายแรงที่มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นอยากให้ลองประเมินตัวเองครับว่าสิทธิพื้นฐานต่างๆที่เรามีเราคิดว่าเพียงพอไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าอยากจะได้การคุ้มครองที่สูงขึ้นการดูแลที่มากขึ้นนะครับก็อาจจะซื้อประกันโรคร้ายแรงเป็นตัวช่วยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองใช้เป็นตัวบริหารความเสี่ยงนะครับจะได้ไม่ต้องเอาเงินเก็บที่หามาได้ตลอดทั้งชีวิตไปรักษาพยาบาลตัวเองนะครับ
วันนี้ขอบคุณโค้ชมากครับ
ครับผม
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจกับข่าวเศรษฐกิจแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่ สอง ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวนาเฮได้แล้วนะครับ กับประกันรายได้ข้าวนะฮะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับได้รับการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นปีที่สี่นะฮะโดยจะเริ่มจ่ายงวดแรกในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสก็จะเริ่มทยอยจ่ายเงินส่วนต่าง ราคาประกันรายได้ข้าวเข้าบัญชีของเกษตรกรนะครับทั้งหมดเนี่ยสามสิบสามงวดด้วยกันเริ่มต้น สิบห้า ตุลาคมใช่ไหมครับยาวจนไปถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับส่วนข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะฮะก็มีการระบุนะครับข้าวที่ได้รับการประกันราคาเนี่ยนะฮะทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันครับ ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาประกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันครับ ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตันครับ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันครับ ทางธกสนะครับให้เกษตรกรสามารถที่จะตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเริ่มต้นงวดแรกวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงครับกลับมาพบกับผมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า เก้าโมงห้านาทีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ